ดวงชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
อวตาร เครื่องประดับที่ใส่ใจทุกรายละเอียด ดีไซน์สวยทันสมัย match ได้ทุกลุคเข้าได้ทุกโอกาส สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่อวตารไทยแลนด์ได้ทุกช่องทาง
การงานของชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ จะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานย้ายแผนกนะคะ หรืออาจจะย้ายแล้วดีขึ้น เพราะว่ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เป็นหัวหน้างานนะคะ มีโอกาสทิศทางในเรื่องการงานที่ดีมากยิ่งขึ้น มีโปรเจกต์งาน มีความรับผิดชอบงานใหม่ๆ ได้เข้ามาค่ะ จะมีความสามารถโดดเด่นนะคะ ที่เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เห็นความสามารถของคุณทำให้คุณได้รับโปรเจกต์งานรับผิดชอบงานใหม่ๆเข้ามาค่ะ เพราะเนื่องจากว่าชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ มีดาวการงานนะคะ นั่นก็คือดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ย คือดาวศุกร์นะคะ ไปโคจรอยู่ในเรือนราศีมีนนะคะ ปะกันเจอกันกับราหูนั่นเอง ราหูเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ พอดาวการงานเจอกันกับราหูนะคะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานนะคะ หนำซ้ำนะคะ ดาวศุกร์นี้นะคะ ยังสลับเรือนเกษตรกันกับดาวพฤหัสบดีที่โคจรอยู่ในราศีพฤษภอีกด้วย ดาวศุกร์กับดาวพฤหัสนะคะ สลับเรือนกันทำให้ดาวศุกร์นะคะ ไปโคจรอยู่ในเรือนราศีพฤษภได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะ ดาวศุกร์เป็นดาวการงานเมื่อเข้าไปโคจรอยู่ในราศีพฤษภได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแบบนี้ในเรือนปุตตะแบบนี้นะคะ ทำให้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ๆเข้ามาค่ะ ได้รับผิดชอบงานโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา หรือมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสถานที่ทำงานก็ได้นะคะ แปลว่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานโดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าดาวการงานเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะ ปุตตะแปลว่าใหม่ สถานที่ใหม่สิ่งใหม่ของใหม่นะคะ ก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานอย่างชัดเจนนะคะ สองทอดเลยทีเดียวนะคะ ที่มีความหมายในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานค่ะ คนทำงานประจำทำงานออฟฟิศนะคะ นอกจากจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานแล้วนะคะ ยังมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงอีกด้วยค่ะ มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ย้ายงานแล้วไปเจอเพื่อนฝูงสังคมคนใหม่ๆนะคะ หรือนะคะคุณอาจจะมีการไปลงเรียนคอร์สเรียนต่างๆ เสริมทักษะความสามารถความรู้ของตนเองนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์นะคะ คือดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะสลับเรือนเกษตรแล้วนะคะ แล้วทำให้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีโอกาสที่ดีมากๆในเรื่องของการเรียนเสริมนะคะ เสริมความรู้ความสามารถเพิ่มเติมค่ะ บางทีนะคะการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะไปลงคอร์สเรียนอะไรต่างๆ แล้วทำให้คุณได้เจอเพื่อนฝูงนะคะ คนรู้จักใหม่ๆได้สังคมใหม่ๆได้นั่นเองค่ะ และปิมอยากจะบอกชาวลัคนาราศีมังกรอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ว่าคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยมีดาวเจ้าเรือนกัมมะการงาน เป็นดาวเดียวกันกับดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ปุตตะเนี่ยแปลว่าความรู้ความสามารถนะคะ ดังนั้น เมื่อดาวการงานของคุณเป็นดาวเดียวกันกับดาวเจริญปุตตะนะคะ คืออันนี้เป็นพื้นดวงของชาวลัคนาราศีมังกรเลยนะ ปริมอยากให้คุณนะหาความรู้ใส่ตัวให้เยอะๆนะคะ ยิ่งคุณมีความรู้มากนะคะ การงานของคุณก็จะยิ่งโดดเด่นรุ่งโรจน์ก้าวหน้าได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะต้องใช้ความรู้ความสามารถของตนเองในการไต่เต้าเพื่อที่จะไปอยู่ในจุดที่การงานดีรุ่งโรจน์นั่นเองค่ะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นผู้ประกอบการนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่อยากจะทำร่วมกันกับเพื่อนฝูงก็ได้ หรืออาจจะเป็นเจ้าของคนเดียวก็ได้นะคะ มีโอกาสที่อยากจะทำธุรกิจเพิ่มเติมนะคะ อยากจะหารายได้ไปอีกช่องทางหนึ่ง มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาในหัวพุ่งพล่านในจิตใจนะคะ อยากจะลงทุนมากๆ แต่ปริมอยากแนะนำให้คุณนะคะ มีความระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของการลงทุนธุรกิจให้ดีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะไปดีลงานซื้อขายติดต่อเจรจานะคะ ลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีโอกาสที่อาจจะถูกหลอกถูกโกงนะคะ ถูกเอารัดเอาเปรียบได้นะคะ หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจโดยเพียงคนเดียวนะคะ อาจจะไม่ได้มีเรื่องของหุ้นส่วนโกงคุณนะคะ ไม่ได้มีเพื่อนมาโกงคุณ แต่อาจจะเป็นในลักษณะที่คุณไปลงทุนซื้ออุปกรณ์สินค้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เข้ามาในคลังนะคะ อาจจะถูกโกงก็ได้นะคะ โอนเงินไปแล้วเขาส่งสเปคมาให้ไม่ตรงนะคะ หรือถ้าคุณมีหุ้นส่วนการงานนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันมีอะไรที่เรื่องการเงินเรื่องของหุ้นส่วนมันมีความลับลมคมในคุณจะต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ ธุรกิจการงานใหม่ที่คุณจะร่วมลงทุนร่วมกันกับเพื่อนฝูงนะคะ ต้องอยู่ในจุดที่มีความรอบคอบ เซ็นสัญญาให้ดี แบ่งหน้าที่ให้ชัดนะ อาจจะไม่ได้เซ็นสัญญาแต่เป็นสัญญาใจคุณจะต้องพูดให้เคลียร์ให้ชัดนะคะ ต้องมีการตัดสินใจร่วมด้วยในทุกกระบวนการนะคะ อย่าปล่อยให้มีช่องโหว่นะคะ แล้วก็คุณจะต้องไม่เสียเปรียบในเรื่องของการบริหาร ต้องมีโอกาสที่จะได้เห็นเอกสารสัญญา มีการเข้าร่วมการตัดสินใจอะไรทุกอย่างนะคะ ไม่เช่นนั้นนะคะ มีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงลับหลังได้ค่ะ และสำหรับคนที่เป็นระดับหัวหน้าแล้วนะ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นผู้บริหารใหญ่แล้วนะคะ มีโอกาสนะที่จะปรับเปลี่ยนการบริหารเรื่องลูกน้องบริวารได้นะคะ อาจจะมีการโยกย้ายบางคนไปทำงานอีกจุดหนึ่งนะคะ หรือว่ามีการรับพนักงานเข้ามาใหม่ก็ได้นะคะ และมีโอกาสนะคะ เรื่องของการที่จะพูดจาแล้วไม่สบอารมณ์กันทะเลาะวิวาทกันกับลูกน้องได้นะ มีเรื่องที่บาดหมางได้นะคะ แต่ถ้าคุณอยู่ในจุดระดับหัวหน้าแล้วอาจจะไม่ได้ต้องซีเรียสอะไรมาก แต่มันจะมีจุดนั้นได้ด้วย คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาให้ดีนะ มีโอกาสที่คำพูดของคุณเนี่ยพูดไปแล้วเนี่ยจะทำให้เรื่องของลูกน้องอ่ะเขาเอาไปนินทาเอาไปพูดต่อแล้วทำให้เสื่อมเสียเกียรติในตัวคุณได้ค่ะการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ อยู่ในจุดที่ดีม มากๆค่ะจะมีทิศทางที่ดีมีโอกาสมีลู่ทางที่ดีนะคะจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายค่ะถ้าหากคุณไม่ได้เป็นหนี้มาก่อนเดือนก่อนๆหน้านี้นะคะในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถเก็บเงินเก็บหอมรอมริบได้มากยิ่งขึ้นค่ะว่าชาวลัคนาราศีมังกรมีดาวเสาร์นะคะคือดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเนี่ยเดินโคจรเสิร์ชเดินหน้าอย่างรวดเร็วอยู่ในเรือนที่ดีด้วยในเรือนการเงินเองได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแบบนี้นะคะมีโอกาสทิศทางที่ดีในเรื่องการเงินมากๆในเดือนกุมภาพันธ์นะคะหนำซ้ำนะในช่วงกลางเดือนนะคะยังมีดาวอาทิตย์และดาวพุธนะโคจรเข้ามาร่วมอยู่ในเรือนการเงินด้วยนะคะทำให้มีโอกาสมีลู่ทางทิศทางที่ดีในเรื่องการเงินเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะคะเพราะว่าได้เกณฑ์ที่เป็นคู่สมพลนะคะนั่นก็คือดาวเสาร์กับดาวพุธนะคะแล้วก็ยังได้เกณฑ์ธาตุไฟด้วยก็คือดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์นะคะแม้ว่าจะอยู่ในเรือนธาตุลมนั่นก็คือเรือนการเงินเรือนราศีกุมนั่นเองนะคะแต่ย่อมที่จะส่งผลพลังที่ทำให้เรื่องการเงินของคุณมีความรุ่งโรจน์ความก้าวหน้าอย่างแน่นอนค่ะอาจจะเป็นไปได้ว่าเรื่องการงานของคุณนะคะมีการขยับขยายมีการเปลี่ยนแปลงนะคะตามที่ปริมได้บอกไปในเรื่องการงานนะคะมีการย้ายงานนะคะมีการที่จะได้รับโครงการงานใหม่ๆเข้ามาดูแลจ็อบพิเศษเพิ่มเติมนะคะก็เลยเป็นลู่ทางที่ทำให้เรื่องการเงินของคุณเพิ่มมากขึ้นได้นะคะได้เงินเดือนเพิ่มมากขึ้นเมื่อได้ไปอยู่ในบริษัทใหม่นะคะหรือว่าได้เงินพิเศษพิเศษค่ามือค่าจ็อบนะคะหรือว่าได้ โอ ที อะไรรายได้พิเศษพิเศษเข้ามาทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะในเรื่องการเงินอยู่ในจุดที่สามารถยิ้มปริ่มได้ทีเดียวค่ะดวงความรักของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะคนโสดในเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เสน่ห์ของคุณรุนแรงมากๆค่ะความมีเสน่ห์ของคุณนะคะอาจจะทำให้ใจของคุณอยู่ไม่นิ่งก็ได้เพราะจะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายค่ะเป็นช่วงเวลานะคะที่คุณอ่ะจะให้ใจคนง่ายหลงคนง่ายด้วยนะคะโดยเฉพาะคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดค่ะหรือคนที่ทำงานร่วมกันนะคะช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะชาวลัคนาราศีมังกรคนโสดสามารถที่จะมีความรักหวือหวาดูดดื่มได้ค่ะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะคุณจะต้องระมัดระวังจิตใจของตนเองให้ดีนะคะเพราะว่าดาวความรักนะคะแล้วก็ดาวความหลงไหลมันมาโคจรเจอกันนะคะทำให้คุณมีโอกาสนะคะที่จะหน้ามืดตามัวหลงไหลไปกับคนใกล้ตัวนะคะหลงไหลไปกับสเปคที่ถูกอกถูกใจนะคะทำให้สามารถทำผิดกับคู่ของตนเองได้นะคะชาวลัคนาราศีมังกรนะคะอย่าสร้างสถานการณ์นะคะที่สามารถทำให้ตนเองนะคะอยู่ในจุดนอกกายนอกใจได้ค่ะ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ปริมทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้ได้อีกนะคะ โดยการกดไลค์คลิปของปริมนะคะ กดติดตามช่องของปริมนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้รับชมคลิปปริมก่อนใครเลยค่ะ แล้วก็สามารถแชร์คลิปนี้ให้คนรู้จักหรือว่าเพื่อนของคุณได้เลยนะคะ แล้วก็ปริมจะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณคอมเมนต์สิ่งที่น่ารักดีงามนะคะ หรือว่าเป็นการติเตียนเพื่อเป็นการก่อให้ปริมทำคลิปที่ดีๆขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็เป็นการที่จะผลักดันให้ปริมทำคลิปดีๆยิ่งขึ้นไปนะคะ และก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกคนนะคะที่สนใจคลิปของปริมแล้วก็ให้กำลังใจปริมโดยการส่งรูปหัวใจสีชมพูมาใต้คลิปนี้นะคะ เดือนแห่งความรักเดือนแห่งสีชมพูแบบนี้นะคะปริมขอให้ทุกคนมีความรักที่สดใส มีความสุขสมหวังในความรักมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ